บรรยากาศในโครงการ Wealthy Estate Bamboo Valley เราได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมตกแต่งต่างๆนะครับ เมื่อเข้ามาในโครงการขณะนี้บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม ลูกค้าเก่าๆนะครับ ที่เคยเข้ามา ถ้าเข้ามาในขณะนี้ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ มากมาย จุดนี้นะครับก็เป็นออฟฟิศสำนักงานของ Wealthy Estate นะครับ ก็จะมีจุดนั่งเล่นนะครับ ทางเข้า แล้วก็ส่วนตรงด้านริมน้ำนะครับ ก็จะเป็นบ้านพักที่ Wealthy Estate ทยอยทำขึ้นมานะครับ ก็คือเราใช้ชื่อว่า Bamboo Valley by WE khaoyai นะครับก็จะเป็นบ้านเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับขณะนี้เราสร้างมาได้ส่วนหนึ่ง ยังเห็นพื้นที่ว่างด้านนู้นสีเขียวๆนะครับ ซึ่งเราก็จะทำต่ออีกนะครับ อีกทั้งหมด 4 หลังด้วยกัน ถัดมาทางด้านขวามือนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนหย่อม เป็นห้องน้ำเราก็บิ้วใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเทอเรสนะครับ แล้วก็ที่นั่งเล่น เป็นบ้านพักของหัวหน้าคนงาน ซึ่งจะคอยดูแล ลูกค้าเวลาเข้ามาเที่ยวที่โครงการ